สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดปีชวดนะคะ หัวข้อนี้คืออีกสองเดือนข้างหน้า คุณจะเผชิญกับสถานการณ์อะไรนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ อันนี้เป็น สิบสอง นักกษัตริย์บ้างเนาะ มาดูกันนะคะว่า อีกสองเดือนข้างหน้าเราก็ดูเป็นไกด์ไลน์ดูเป็นแนวทางไปนะคะ มาดูกันนะ จะเผชิญกับสถานการณ์อะไร หรือจะมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นกับชาวปีชวดบ้างนะคะ ปีชวดปีหนูเนาะอืม มาดูกันมีลูกดวงนะคะ อยากได้แบบเป็นนักกษัตริย์บ้างในหัวข้อนี้นะคะ ก็ทำให้แล้วเนาะ มาดูกันนะ อุ้ย กระเด็นเลย อืม ไม่เป็นไร <laughs> ไพ่เยอะสำรับใหญ่อะมาดูกันนะคะ พลังงานคนที่เกิดปีชวด เบบี้กฤษณะใบแรก อืม พระพิก พระพิเภกโหราจารย์นะคะ พญายมราชนะ แล้วก็ คู่บารมี แล้วก็อะไรอีกนะ กฤษณธารานะคะ ในเรื่องของความรักคู่ครองเนี่ยแม่หมออยากจะบอกว่าเบาๆอารมณ์ลงมาหน่อยเนาะ เพราะเห็นแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่ค่อยจะยอมกันสักเท่าไหร่เลยนะ อืม บางคู่แม่หมอต้องบอกมันมันจะแยกกันนะ คนที่มีแบบคู่แล้วเนี่ยนะต้องระมัดระวังในเรื่องของพฤติกรรมการกระทำนิดนึงบางทีมันอารมณ์ร้อนใจร้อนมากเลยนะคะ สถานการณ์ที่มันจะเจอบางทีแบบ มันเป็นลักษณะลงไม้ลงมือก็ได้นะบางครั้งอาจจะเป็นด้วยวาจาก็ได้ กล้าได้กล้าเสีย มันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของคู่รักความรักอะนะเบาลงนิดนึงนะคะ เพราะบางครั้งมันเกิดจากความ ความแบบ ประมาทเนาะความลุ่มหลงการไม่ไม่รู้จักสงบหรือระงับสติอารมณ์แบบนี้เป็นต้นนะคะ อืมเพราะแม่หมอดูเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรมุทะลุนิดนึง อืม มันจะมีอารมณ์มุทะลุผาดโผนหรือว่า ลักษณะที่ไม่ค่อยฟังใครนะ มันเป็นลักษณะที่มั่นใจตัวเองที่มากเลยแบบนี้ นะ อืม บางครั้งมันเป็นข้อดีแหละ แต่บางครั้งเนี่ย เราต้องรู้ว่าเราอยู่กับใครแล้วมันวางตัวยังไงแบบนี้เป็นต้น แต่สิ่งที่เห็นน่ะ ค่อนข้างดุดันไงนะคะ ในในปีชวดเนาะอืม อีกเรื่องหนึ่งแม่หมอมองว่านะคะ เหมือนอีกสองเดือนข้างหน้าเนี่ย คนที่เกิดปีชวดจะหมกมุ่นอยู่กับในเรื่องของการอยากรู้อยากเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าเนาะเนี่ยมันเกี่ยวกับอย่างเงี้ยไพ่พิเภกนี่คือไพ่หมอดูนะเอาจริงนะคะ บางคนหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงเกี่ยวกับเซนส์สัมผัสเกี่ยวกับการสื่อเกี่ยวกับการอยากที่จะรู้อะไรล่วงหน้าเนี่ย มันเป็นลักษณะแบบท้าทายเออมันเป็นลักษณะแบบนี้ได้ด้วยนะคะ อยากรู้อยากเห็นรู้แจ้งเห็นจริงหรือการจับผิดก็ได้นะ บางครั้งมันไปเจอสถานการณ์ที่แบบต้องจับผิดพฤติกรรมการกระทำของใครบางคนแบบนี้ก็ได้ เออ มันจะมีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแต่บางคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของโหราศาสตร์นะแบบเริ่มต้นเรียนรู้เลย เป็นแบบนี้ก็ได้ บางคนก็ไปเรียนอะไรอะไพ่ยิปซีก็ได้แล้วแต่นะ แต่ถามว่า sixth sense หรืออะไรพวกนี้ของคุณแม่นไหมแม่นมากๆนะ คุณจะได้ไปเจอเรื่องลึกลับที่มันเหนือธรรมชาติ บางคนได้ไปรู้ไปเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหนือธรรมชาติแบบนี้ก็ได้ ตัวคุณเองก็จะมีความรุ่งเรืองดีนะคะ ประสบความสำเร็จอยู่นะ ในเรื่องของกิจการงานหน้าที่หรืออะไรแบบนี้นะ มีเกณฑ์ที่ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมก็ได้บางคนต้องเรียนรู้จากประสบการณ์จริง บางคนเรียนรู้จากทฤษฎีแบบนี้ก็ได้ แต่คุณจะรู้เท่าทันโลกมากขึ้นนะคะ คุณจะเก่งแล้วก็ปราดเปรื่องแล้วก็สดใสน่ารักบ้างคือมากขึ้น แต่บางคนชาวปีชวดไปเกี่ยวกับลูก บางคนมีลูกไปอัลตราซาวด์แบบนี้นะ เออ อีกสองเดือนข้างหน้าก็มีเกณฑ์ที่จะไปอัลตราซาวด์แบบนี้ได้นะคะ สำหรับบางคนก็คืออาจจะเกี่ยวกับเกี่ยวกับลูกคือเขาเรียกอะไรนะ ดูแลลูกเป็นพิเศษแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม คอยแบบเขาเรียกอะไรจะว่าจับผิดลูกก็ไม่เชิงนะ แต่แบบเหมือนแบบสอดส่องดูแลลูกอยู่ตลอดเวลา เออ แบบนี้ก็ได้ ถามว่าลูกคุณจะเก่งนะ ลูกคุณจะเก่ง ลูกคุณจะฉลาดปราดเปรื่อง มีสติปัญญาเฉียบแหลม แล้วก็มีในเรื่องของปฏิภาณไหวพริบนะ ที่ <coughs> ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะ มันเป็นอะไรที่แบบเออคล่องแคล่วว่องไวนะ เป็นลักษณะนั้นนะคะ มาในเรื่องของคู่ย้อนกลับมาในเรื่องของคู่บ้างนะคะ อันนี้กรณีบางคนมีเกณฑ์ได้แต่งงาน บางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการมั่นหมายนะคะ ถามว่ามีเกณฑ์ที่จะเจอคู่บุญคู่บารมีหรือเนื้อคู่ไหม ชาวปีชวดมีเกณฑ์ที่จะเจอในอีกสองเดือนข้างหน้า แต่ในเรื่องของระยะเวลาเนี่ยอาจจะเร็วกว่านั้น อาจจะช้าไปกว่านั้น มันแล้วแต่คนด้วยเหมือนกันนะนะ แล้วแต่สถานการณ์นะคะ แต่มันก็จะอยู่ในในช่วงนี้แหละ อืม การพบรัก การเจอความรัก การเจอเนื้อคู่ ใครที่ดวงโสดไม่ได้มีเนื้อคู่ก็อาจจะเจอคู่หุ้นส่วน เจอเพื่อนสนิทมิตรสหายเข้ามาใหม่ ซึ่งเป็นกัลยาณมิตรนะคะ เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นดวงเรื่องของการเงินนะ ชาวปีชวดการเงินจะคล่องขึ้นนะ อีกสองเดือนข้างหน้าคุณจะหาเงินง่ายขึ้น มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีผู้ช่วย มีคนมาช่วยแบบนี้ก็ได้นะ ชาวปีชวดถ้าลดเรื่องอารมณ์หรือการแสดงออกอะไรแบบนี้นิดนึงนะ แม่หมอจะบอกเลยความรักคุณจะหวานขึ้นนะ เอาจริงๆแล้วอะนะคะอืม ถ้าตัดในเรื่องของการอารมณ์ออกไปหรือความมุทะลุออกไปถ้าลดตรงนี้ลงไปได้หรือตัดออกไปเลยเนี่ย แม่หมอมองว่าความรักคุณจะหวานขึ้นเข้าใจขึ้นนะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น คุยกันดีมากขึ้น หันหน้าเข้าหากันมากขึ้น มันเป็นแบบนั้นเลย แล้วอาจจะช่วยกันทำมาหากินสร้างเงินสร้างทองด้วย เพราะว่าเกณฑ์ที่รายได้มันจะเข้ามาง่ายๆ เข้ามาแบบสบายๆเนี่ย มันมีอยู่เยอะเหมือนกันนะ นะคะ เออ มีอยู่ มีอยู่เยอะเหมือนกันไม่ใช่น้อยๆนะสำหรับปีชวดนะ เพราะฉะนั้นมันจะว่าเหมือนช่วงจังหวะเวลาที่ที่ดีก็ได้นะคะ อืม เป็นลักษณะนี้นะ มาดูกันต่อนะคะ <coughs> อีกสองเดือนข้างหน้านะ จะเผชิญกับสถานการณ์อะไรอีกมาดูกัน พระขันธกุมารไพ่เด็กอีกแล้วอ่ะ อืม อ้าว เศร้าโศกแล้วจากลาเหรอ อืม นะ แล้วก็วิรุณเทพ ศึกรามายณะ แล้วก็พระแม่ คายตรีเทวีนะคะ แม่หมอจะบอกว่าใครที่ตั้งครรภ์นะ เออ ต้อง ก็ต้องระวังนิดนึง ตรวจตาคอยตรวจ เออ ตรวจเช็คครรภ์อย่างเงี้ยเนาะ แต่แม่หมอมองว่านะคะ เกณฑ์ที่มันจะมีการพลัดพรากลาจากเนี่ยนะ เอ่อ อาจจะเป็นแบบว่า ลูกโตขึ้นมาหน่อยหนึ่ง วัยประมาณสัก สิบหก ขึ้นไป สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยลักษณะเนี้ยต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการสูญเสียนะ หรือการจากลาแบบนี้เป็นต้นนะคะ ลูกจะอยู่ในวัยประมาณนี้นะ อืม ที่พูดเนี่ยไม่ได้ให้กลัวนะคะ มันเป็นกฎของธรรมชาตินะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา เรารู้ตรงนี้ล่วงหน้าเนี่ย เราก็พาไปทำบุญหรือว่าอะไรแบบนี้ได้ด้วย แต่อีกมุมนึงอาจจะไม่ได้เกิดกับลูก แต่อาจจะเกิดกับตัวคุณก็ได้ แต่แม่หมอมองว่าถามว่าคุณจะรู้ไหม มันเหมือนคุณมีเซนส์แล้วคุณจะรู้ แต่บางคนคุณไปดูดวงแล้วหมอดูทักมาแบบนี้ก็ได้นะว่าเอ้ยจะเกิดการสูญเสียนะ โศกเศร้าการจากลาแบบนี้เกิดขึ้น แต่บางครั้งอ่ะมันอาจจะเกี่ยวกับบุพการีบุคคลอันเป็นที่รักก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีไปนะ มันเป็นลักษณะนั้นเป็นวัฏจักรชีวิตที่มันจะเกิดเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคุณเหตุที่มันปุบปับฉับพลัน อืม นะ เป็นลักษณะนั้น ส่วนตัวคุณเองถามว่าก็ต้องระมัดระวังไหมสำหรับปีชวด ระมัดระวังนะคะ บางครั้งสิ่งที่แม่หมอเห็นคุณค่อนข้างประมาทเลินเล่อนะ ขับรถไม่ระวังเดินไม่ระวังเนี่ย มันเป็นสภาวะนี้เลยเนี่ยที่เห็นนะคะ เอ่อ ขับรถก็ไม่ระวัง จะเดินจะเหินจะทำอะไรก็ไม่ระวังแบบนี้ก็ต้องระวังแม้กระทั่งตัวคุณเองด้วยนะ มีศึกรามายณะอันนี้ขึ้นมาด้วยนะ ก็ต้องระวังการขัดแย้งการต่อสู้นะคะ อืม มันมีเหตุที่จะเกิดขึ้นความเครียดนะ ความเครียด ความวิตกกังวล บางคนอาจจะต่อสู้กับเรื่องหนี้สินการทำมาหากินแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่า ต้องระวังในเรื่องของการต่อสู้หรือมีปัญหากับพวกบุคคลแบบนี้นะ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ แล้วก็การถูกหักหลังถูกหลอกลวง อืม นะก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้ด้วยเหมือนกันนะคะปัญหาหนี้สินนะส่วนใหญ่มันจะขึ้นแบบเป็นปัญหาหนี้สินแม่หมอมองว่าก่อนหน้านี้คุณใช้เงินเกินตัวไหมมันเหมือนกับว่าหามาได้ใช้ไป ใช้แบบใช้เงินเกินตัวน่ะฟุ่มเฟือยนะทั้งกินทั้งเที่ยวหรืออะไรประมาณเนี้ยมันเป็นลักษณะนั้นแล้วสุดท้ายเนี่ยมันทำให้เกิดการติดขัด ฝืดเคืองถึงขั้นหนักเลยอืม มันเป็นอย่างนั้นเลยนะและทำให้คุณต้องเหนื่อยทำให้คุณต้องดิ้นรนเกี่ยวกับในเรื่องการหาเงินมาใช้หนี้ การหาเงินมาแบบ ปิดหน้าปิดหลังอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นช่องโหว่ที่เยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินน่ะ อืมนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการเงินก็ต้องปรับในเรื่องของการใช้นิดนึงนะคะเพราะว่าเห็นแล้วเนี่ยเวลาได้เงินมาปุ๊บนะเงินทองจะรั่วไหลไปอย่างรวดเร็วหรือหรือใช้หมดไปอย่างรวดเร็วเลยแบบเนี้ยแล้วมันทำให้ เกิดหนี้สินขึ้นมาเกิดหนี้สินเกิดการติดขัดขึ้นมา แบบนี้เลย นะ แล้วก็ต้องระมัดระวังการทะเลาะกันการขัดแย้งกันที่อันเกิดมาจาก หนึ่งและเสน่ห์นะอืมต่อสู้แย่งชิงนะสองเรื่อง อะไรนะ <laughs> เรื่องเงินเรื่องการใช้จ่ายแบบนี้นะคะมันก็มีสาเหตุที่จะทำให้ทะเลาะกันได้มีปัญหาได้มาดูกันต่อนะคะ อีกสองเดือนข้างหน้าคุณจะเผชิญกับสถานการณ์ใดอีกมาดูกัน พระนางเทราปตี โอ้กันนะนะคะ แล้วติดกับไพ่อันนี้ด้วยนะพัดภาคลาจากเศร้าโศกจากลาอืม กันนะ จะเป็นตัวคุณก็ได้ด้วยนะจะบอกให้นะคะ อืมเพราะฉะนั้นทำบุญมากๆแล้วก็อันนี้สอนเทพนะโอ้พยมมาเลย พยมนะพญายมนั่นเองแล้วก็สุริยะเทพอะ ตายแล้วฟื้นอืม หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน นะคะ กันนะนะคุณจะพังเพราะตัวเองไพ่ใบนี้ขึ้นมานะปีชวดนะคะเพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรที่อย่างที่แม่หมอบอกเลยความมุทะลุดุดันความใจร้อนหรืออะไรแบบนี้นะคะต้องเบรกตัวเองให้มากระมัดระวังตัวเองให้มากนะคะทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคุณจะ เขาเรียกอะไรนะ จะสูญเสียหรือจะล้มหรือจะอะไรแบบนี้จะเจ็บเพราะตัวเองอืม จะแพ้ภัยตัวเองเออจะเรียกอย่างนั้นก็ได้มันมาจากอารมณ์ที่หงุดหงิดฉุนเฉียวอุบัติเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยการทำอะไรที่ตามอำเภอใจขาดความยับยั้งชั่งใจมุทะลุดุดันโมโหร้ายเลือดร้อนอะไรแบบนี้ ยับยั้งนะคะอืม แต่ถามว่าชาชาวปีชวดเนี่ย ได้รับการช่วยเหลือหรือมีบางอย่างช่วยเหลือไหม จริงๆแล้วคุณมีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยให้การช่วยเหลืออยู่นะคะ จะมาช่วยเหลือคุณตอนที่มันจวนตัว ลองสังเกตดูเวลาอะไรที่มันจวนตัวแล้วเนี่ย คือจะไม่รอดละ จะแย่ละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหนี้สินหรืออะไรก็ตามแต่นะ เดี๋ยวมันก็จะมีบางอย่างเข้ามาช่วยทันที เราก็รอดพ้นจากสถานการณ์นั้นๆ แบบชั่วขณะหนึ่ง อืม มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ เราก็อย่าประมาท อย่าคิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดกับเราตลอดไปนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรหรอกที่มันจะการันตีได้ว่าเราจะรอดได้ทุกครั้งแบบนี้นะ การใช้ชีวิตเราไม่ประมาทจะดีกว่า นะ ตัวคุณเองอ่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเป็นแบ็คคอยช่วยเหลือให้การอุปถัมภ์อยู่ หรือแม้แต่กระทั่งมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่แบบนี้เป็นต้น นะคะ อืม เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเหตุการณ์ที่มันฉุกละหุกหรือเหมือนมันจะไปไม่ได้อะมันก็จะรอดมาได้ทุกครั้งเป็นลักษณะนี้ นะ แต่มีพยายมขึ้นมาอันนี้น่ากลัวนะคะ แม่หมอบอกเลยนะ พญายมขึ้นมาเนี่ยใบนี้เนี่ยมันบ่งบอกถึงอุบัติเหตุได้ความตาย ความตายความเครียด นะคะ เครียดมากแบบนี้นะ แล้วก็การต่อสู้ดิ้นรนที่แบบสุดชีวิต การหลงผิดได้ด้วยนะ อืม การหลงผิด คิดผิด ทำผิด แบบนี้ได้ก็ต้องระวังการ ไปเกี่ยวข้องหรือการทำผิดแล้วมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับตำรวจทหารคนในเครื่องแบบแบบนี้ก็ได้ แต่บางคนไปเกี่ยวข้องกับ วิญญาณ ลึกลับ สิ่งลี้ลับอะไรอย่างเงี้ย อืม สิ่งที่มองไม่เห็นนั่นนะคะ เป็นแบบนั้นได้นะ แต่ถ้าเป็นการเงินก็คือเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินนั่นแหละนะ เรื่องหนี้สินหรือว่าปัญหาหนี้สิน ดวงชาวราศีเมษ เอ้ยขอโทษ ชาวปีชวดเนี่ยนะคะ มักจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีบุญช่วยเหลืออยู่ตลอดจริงๆนะ เนี่ยนะคะ มีไพ่สุริยเทพพระอาทิตย์ขึ้นมาเลย อันนี้ความมืดนะ มันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่จริงๆสำหรับบางคนตายแล้วเกิดใหม่ แต่บางคนนี่คือเกือบตายแล้วเกิดแล้วก็พลิกฟื้นขึ้นมา เนี่ยมันเป็นอยู่สองลักษณะ นะ เป็นได้อยู่สองลักษณะ มันก็ขึ้นอยู่ที่วาสนาบารมีของแต่ละคนด้วยเหมือนกันนะ เหมือนจะแบบตายแล้วค่อยเริ่มเริ่มต้นใหม่เกิดใหม่ อืม วัฏจักรมันวนของปีชวดเนี่ย ตายแล้วก็เกิดใหม่ แล้วอาจจะตายอีกก็ได้ แล้วก็เกิดใหม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่ที่พฤติกรรมการกระทำของตัวคุณเองนะ อืม สิ่งที่เห็นมันเป็นแบบนั้นนะ มาดูกันต่อนะคะ อีกสองเดือนข้างหน้าคุณจะเผชิญกับสถานการณ์อะไร พระแม่ธรณี นรสิงห์ กฤษณเอ่ออะไรนะกฤษณะเป่าสัง กฤษณะปราบนาคกาลิยะแล้วก็โอพระเพลิงนะคะระวังเรื่องคำพูดมากๆเลยอืมนะ อย่างที่แม่หมอบอกนั่นแหละคำพูดพฤติกรรมการกระทำหลายๆอย่างนะคะเออเราต้องควบคุมให้ดีนะ การจะพูดถึงใครหรือการจะเอ่ยอะไรเนี่ยเราต้องต้องดูด้วยนะบางทีมันไปกระทบจิตใจเขาไหมมันแรงเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเราต้องรักษาน้ำใจเขาด้วยเพราะไพ่นี้เป็นพระเพลิงเลยนะคุณดูนะพ่นออกมาจากปากอะ่ะ เพราะฉะนั้นคำพูดที่รุนแรงคำพูดที่ ทำให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจเนี่ยแบบนี้อันนี้ต้องลดลง นะ ในเรื่องของคำพูดชาวปีชวดเนี่ยนะมันจะมีอยู่สองแบบนะคำพูดเนี่ยจะสร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวคุณเองแบบมากๆเลยทีเดียว ส่วนอีกคำพูดหนึ่งเนี่ยเป็นคำพูดที่สร้างสิ่งดีงามสร้างความเจริญรุ่งเรืองสร้างความโด่งดังสร้างสิ่งดีงามให้กับตัวคุณเองอืม แบ่งเป็นสองฝ่ายเห็นไหมเกี่ยวกับคำพูดทั้งนั้นเลยนะสองใบนี้นะ อืมเพราะฉะนั้นเลือกพูดเอานะเพราะว่าคำพูดเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เลยแหละนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่ที่คำพูดนะอีกสองเดือนข้างหน้านะคะจะเผชิญกับสถานการณ์อะไรขึ้นอยู่ที่คำพูดเป็นหลักสำคัญมากๆแล้วคำพูดจะมีผลกับชีวิตคุณมากๆในอีกสองเดือนข้างหน้าคือเรียกว่ามันเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เลยนะคะถ้าพูดไม่ดี พูดหยาบคายด่าทอเสียดสี หรืออะไรอ่ะใส่ร้ายหรือโกหกหรืออะไรก็ตามแต่แหละที่เป็นคำพูดไม่ดีนะชีวิตก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะแต่ถ้าพูดในสิ่งที่ดีของคุณอันนี้นะก็ชีวิตจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยจะรุ่งเรืองมากๆนะ จะเอาชนะสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงไม่ต้องกลัวเลยเนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะคะจะมีความ โชคดีเออจะมีความโชคดีในชีวิตแบบมากๆเลยทีเดียวแหละนะ จะชนะทุกสิ่งทุกอย่างมีพลังมีอำนาจมีความมั่งคั่งร่ำรวยการเงินเนี่ยมันมาพร้อมทุกด้านเลยนะคะแล้วแล้วเออสิ่งดีๆเนี่ยมันจะมาจากบุญกุศลที่จะให้ผลด้วยนะเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่จะให้ผลนะคะทำให้คุณมีพลังที่ยิ่งใหญ่จะแก้ไขปัญหาได้ประสบความสำเร็จเลยนะถ้าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาเรื่องอะไรเข้ามาเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องนู่นนี่นั่นคำพูดจะพลิกเกมได้ นะคะจะพลิกร้ายกลายเป็นดี นะจะพลิกสถานการณ์ไปหมดเลยแล้วทำให้คุณหาเงินมาได้แบบ รับโชครับทรัพย์มีเสน่ห์ดึงดูดมีคนรักใคร่ชอบพอ ก็เกี่ยวกับการมีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดนี่แหละ นะอืมแล้วผลบุญก็คือจะหลั่งไหลแหละทีนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การช่วยเหลือด้วย นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะหลายใบนะที่ขึ้นมาแล้วเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การคุ้มครองและช่วยเหลือคุณตลอดเวลาเนาะ มาดูกันต่ออีกห้าใบสำหรับสำรับนี้มาดูกัน อ่า มั่งคั่งมาเลย โอ้โห พระธัญลักษมีนะคะ อ่า พระวายุเทพ คำพูดจะช่วยให้ก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ที่เลวร้ายได้ นี่พระเพลิงมาอีกแล้ว สีดาลุยไฟเป็นไง นะ แล้วก็นางอัปสร จริงนะ คำพูดจะพลิกสถานการณ์จริงๆนะ นะคะ คำพูดจะทำให้คุณเจอคนไม่ดีด้วย คือเรียกว่าเราพูดไม่ดีใช่ไหม มันก็เป็นเราปล่อยพลังงานไม่ดีอ่ะ มันก็ไปดึงดูดไอ้พลังงานไม่ดีเนี่ยเข้าสู่ตัวคุณนะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะไปเจอใคร คุณก็จะเจอแต่คนที่เข้ามาหลอกลวง คนที่เข้ามาแล้วไม่บริสุทธิ์ไม่จริงใจนะคะ เออ อาจจะเข้ามามอมเมาลุ่มหลงให้คุณไปทำในสิ่งที่ผิดแบบนี้อยู่ก็ได้นะคะ อืม เนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นนะ หรือบางคนก็ทำให้งมงายไปในสิ่งที่ผิดไปเลยแบบนี้ได้ด้วย เนี่ย มีไพ่ไฟขึ้นมาอีกแล้ว เห็นไหม สีดาลุยไฟนะคะ เป็นเกี่ยวกับความร้อน เกี่ยวกับพลังงานความร้อนแรงแบบนี้เป็นต้นนะ อืม มันเป็นพลังงานความ ความทุกข์ร้อนน่ะ ความเครียด ความโศกเศร้า ความยากลำบาก อืม ร้อนอกร้อนใจเนี่ยมันเป็นพลังงานตรงนั้นนะ แต่นะคะคำพูดของคุณมันเด่นเรื่องคำพูดเนาะ ถ้าคำพูดที่ดีนะ เดี๋ยวคุณจะก้าวทำให้คุณแบบมันพลิกสถานการณ์ใช่ไหมล่ะ คุณก็จะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ที่เลวร้าย แล้วคุณก็นี่ ไพ่แบ่งเป็นสองด้านเลยนะ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือความร่ำรวย การกินดีอยู่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสบาย ความมั่นคงและมั่งคั่ง ก้าวหน้า แล้วก็ร่ำรวยนะ จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะหมด แบบนี้เลย การเงินการทองเนี่ย มันไหลมาเทมา มันเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อนนะคะ เออ มันจะเป็นลักษณะนี้ บางคนนะ บางคนนะประมาทในเรื่องของคำพูดนะ คิดว่าคำพูดเนี่ย โอ๊ย ไม่มีอะไรหรอก ไม่ได้ทำให้เราไม่มีผลอะไร แม่หมอจะบอกว่าคำพูดเนี่ยนะ สร้างกรรมให้เราได้มากๆเลยนะ บางครั้งชีวิตตกต่ำก็เพราะคำพูดนี่แหละนะ ชีวิตสูงส่งก็เพราะคำพูดนี่แหละนะ มันเป็นเรื่องจริงนะ จะบอกให้ อย่าประมาทในเรื่องของคำพูด คิดว่าจะพูดอะไรก็ได้ คนสมัยนี้เขาจะคิดอย่างนั้นน่ะ คิดว่าฉันจะพูดอะไรก็ได้ แต่พอชีวิตตกต่ำก็โทษนั่นโทษนี่ ไม่โทษตัวเอง ไม่ได้ดูตัวเองเนี่ย มันเป็นลักษณะนี้นะ อืม เพราะฉะนั้นเราต้องปรับ เราปรับที่ใครไม่ได้ เราต้องปรับ ปรับตัวเราเองเนี่ย ก็พูดดีแบบนี้นะ เราจะทำอะไรก็สำเร็จ อืม จะทำอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือ มาดูสำรับสุดท้าย สำรับนี้จะบอกอะไรมาดูกัน อีกสองเดือนข้างหน้านะคะ จะเผชิญกับสถานการณ์ใดแล้วสำรับนี้จะบอกอะไรมา โอ้โห พระอาทิตย์ขึ้นมาเลย The Sun อ้าว ปีศาจขึ้นมา หนึ่งตานี่เขาเรียกว่าหนึ่งตา หนึ่งตา ปีศาจ แล้วก็สองตา แล้วก็ใบนี้อะไร โอ้ เจอความยากหน่อย <coughs> นะคะ มีภูเขาขึ้นมา อืม สิ่งที่ไพ่บอกนะ อืม หนึ่งตาเลยขึ้นมานะคะ ไพ่บอกคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จเฉกเช่น The Sun นะเฉกเช่น The Sun นี่ไพ่พระอาทิตย์ขึ้นมา เป็นไพ่สุริยเทพนะคะ เออ เป็นไพ่สุริยเทพ เอ่อ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ มีโชคลาภนะคะ มีดวงที่ดีอ่ะ มีดวงที่เปิดอ่ะนะคะ เปิดสู่โชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นลาภลอยหรือโชคลาภมาจากการกระทำ โชคลาภจากงานที่เข้ามาแบบนี้ก็ได้นะ อืม ที่เป็นโชคแบบทันตาเห็น แบบนี้เลยนะ คุณจะต้องดำเนินชีวิตด้วยสติและปัญญานะคะ ใช้ความคิดที่แยบคาย คุณถึงจะประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะ แล้วการกระทำงานทุกอย่างต้องทำด้วยความใส่ใจตั้งใจ มีเหตุมีผลตรงไปตรงมาแบบนี้ คือเรียกว่าดำเนินชีวิตไปด้วยความถูกต้องนั่นแหละนะ แล้วคุณจะมีชีวิตเฉกเช่นไพ่สุริยเทพคือ The Sun The Star ไอ้ The Sun นะคะ โชคลาภอันยิ่งใหญ่ความสำเร็จชีวิตที่มีแต่แสงสว่างนะ แล้วมีไพ่มฤตยูเทพขึ้นมาด้วยนะ ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงการสูญเสียอีกแล้วนะ เออ สูญเสียอีกแล้วนะคะ เอ่อ ไพ่ใบนี้คือสูญเสียเจ็บป่วยนะ การพลัดพรากลาจาก จากเป็นหรือไม่ก็จากตาย อันนี้เป็นได้สองอย่างเลยนะคะ ไพ่มฤตยูเทพเนี่ยแล้วติดกับไพ่สองตา สองตาหมายถึงเรื่องชีวิตคู่ความรักคนรักนะ แม่หมอถึงได้บอกว่าในเรื่องของความรักพูดตั้งแต่ต้นๆเลยเนาะว่าให้ลดลาวาศอกหรือว่าการแสดงออกที่มันเบาลงนะ แต่ถ้าใครนะคะ มันไม่ใช่ทุกคน ปีชวดบางคนเขาถือศีลอะไรเขาก็จะไม่ไม่มีอาการที่รุนแรงนะ อันเนี้ยเนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องนึงไปเลยนะ ก็จะดีชีวิตมันจะเขาเรียกอะไรนะ มันจะเข้าหากันมากขึ้น แล้วก็ชื่นมื่นมากขึ้นอะเป็นลักษณะนั้น แต่คนที่ยังมีปัญหาเนี่ยกับกับคู่รักเนี่ยนะคะ ถ้าไม่ต้องการที่จะเลิกลาหรือจากเป็นจากตายกันแบบนี้ก็ต้องลดลาวาศอกกันหรือว่าประพฤติปฏิบัติกันหันหน้าเข้ากันให้ดีมากขึ้นนะอืมมันเป็นแบบนี้นะ ถ้าไม่เช่นนั้นมันจะเกิด มันจะเกิดการพลัดพรากกันได้อืม นะมันจะเป็นลักษณะนั้นเกิดการพลัดพรากกันได้ อันนี้เป็นเทือกเขาหิมาลัยนะคะ อืม เป็นเทือกเขาหิมาลัย บางคนจบสิ้น บางคนเริ่มต้น แม่หมอต้องบอกอย่างนี้เลย ในเรื่องของความรักนะ มันไม่เหมือนกันหรอกเนาะคนน่ะ นะ เพราะว่าบางคนที่เข้ามาฟังอะแต่งงานแล้วมีคู่สามีภรรยาแล้ว แต่บางคนยังโสดนะ บางคนถึงจุดจบ บางคนถึงการเริ่มต้น อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ไม่ การเริ่มต้นเนี้ยมันก็ไม่ได้หมายถึงความรักอย่างเดียวนะคะ อาจจะหมายถึงการเริ่มต้นการงานชีวิตใหม่ก็ได้ นะคะ แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณก็คือว่าถ้าคิดจะเริ่มต้นอะไรให้ทำทันที เออ ให้ทำทันทีนะ มาดูกันอีกห้าใบสุดท้ายแล้วนะคะ อีกสองเดือนข้างหน้านะคะ ชีวิตคุณจะเผชิญกับสถานการณ์ใด แม่หมอไม่รู้ชื่อไพ่นะจำไม่ได้นะ เดี๋ยวว่ากัน อ่ะนี้แบกหินเลย <laughs> หนักหน่อย อ่ะแต่อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ดีนะ มาดูกันนะ ใบแรกจริงๆแล้วเนี่ยก็บ่งบอกถึงในเรื่องของคำพูดอีกแล้วเหมือนกันนะเนี่ยนะคะอ่าในเรื่องของคำพูดการการพูดแบบเนี้ย นะ แล้วติดกับไพ่แห่งความเมตตาก็เหมือนไพ่บอกนั่นแหละนะ การใช้คำพูดหรือใดๆก็แล้วแต่เนี่ยให้พูดด้วยความเมตตา ให้พูดด้วยการแบบมีเมตตาจิตปรารถนาดีซึ่งกันและกัน แบบนี้ อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ การงานของคุณ ธุรกิจหรือว่าแม้แต่กระทั่งการเงินโชคลาภความรักต้องอาศัยคำพูดที่ดี แล้วจะทำให้คุณมีชื่อเสียง มีเสน่ห์ มีเครดิตดีนะคะ เป็นที่น่าเชื่อถือ อืม มันเป็นลักษณะนั้นนะคะ ให้ใช้คำพูดที่มีให้มีเมตตาต่อกันมากๆอ่ะนะ คุณเมตตาเขาสุดท้ายเขาก็เมตตาคุณ นะ เออคุณเมตตาเขาเขาก็เมตตาคุณ สองใบเนี้ยคือเมตตาเหมือนกันทั้งคู่เลยนะ สี่ใบเนี่ย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะ สี่ตา อันนี้ก็คือ เมตตาเช่นเดียวกัน นะ อืม ชาวราศีเอ้ยชาวปีชวดขอโทษนะติดราศีจริงนะ ชาวปีชวดเนี่ยนะคะ ถ้า เขาเรียกอะไรนะ ถ้าถ้าใช้เมตตาในการดำเนินชีวิต นะคะ อะไรที่ยากก็จะง่ายขึ้น อืม อะไรที่ยากก็จะง่ายขึ้น แล้วคุณก็จะปล่อยวางได้ง่ายขึ้นด้วย มันเป็นแบบนั้น สถานการณ์ที่คุณจะเจอ มันเป็นสถานการณ์ที่ มันมีแต่ความทุกข์นะ เออ มันมีความทุกข์เข้ามาด้วย แต่มันทุกข์เพราะอะไร มันทุกข์เพราะตัวคุณเอง เหมือนที่ไพ่บอกมาตั้งแต่แรกแล้วอะนะคะ ถ้าคุณวางมันลงไปได้ปุ๊บเนี่ยนะ ความโกรธเกลียดเครียดแค้น หรือว่าอารมณ์ที่มันแรงอะนะ แม่หมอจะบอกเลยว่าคุณจะพบกับความสุข ใบใบนี้คือเทพแห่งแสงสว่าง นะคะ เป็นเทพที่บำเพ็ญเพียร นะก็หมายถึงว่านะ ชาวปีชวดบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปปลีกวิเวกประพฤติปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะ หาความสงบจิตสงบใจให้กับตัวเองแบบนี้นะคะ ปล่อยวางความเครียดความทุกข์ยากลำบากใจหรืออุปสรรคปัญหาต่างๆนานา แล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะโอเค ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมไปถึงคอมเมนต์ ขอให้คุณมีความสุขและโชคดี สวัสดีค่ะ